นี่นะครับ ทุกคน ผลของการซักผ้า เป็นยังไง ของแท้วะ <laughs> เก็บเรียบสิครับแบบนี้ มาตรฐานดีวะ <laughs> เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไป กินข้าวเลย
ไหน ไหนกับข้าว
ไม่รู้ ยังไม่ซื้อ
ไป ถ่ายอะไรเนี่ย
เปล่า ไม่ถ่ายอะไร งงอะไร
ถ่ายอะไร
ทำหน้างงเลย ไม่ถ่ายอะไร
อยู่ดีก็จับกล้องมาถ่าย
เหรอ ไม่มีอะไรครับ ไปทำงาน
อะไร
ไม่มีอะไร <laughs> สบายวันนี้ทุกคน
สบายยังไง
เปล่า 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 ไม่มีอะไร แต่งตัวกัน แต่งตัวไปเฮ็ดงานกัน นี่ชุดเธอนี่ นี่เสื้อเธอ อันนี้เสื้อเรา เป็นเจอเจิดนี้นะ
เป็นไร
ไม่เป็นไร
ก็ถ่ายอะไร
ถ่ายเฉย แต่งตัวให้ดี เอาเท่ๆ นะ
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ
ปิดประตูนะ ปิดประตูนะ
ฮะ
ปิดประตูบ้านหน่อย เออ เออ ดี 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 ไป
ถ่ายแกล้งเราปะเนี่ย
วันนี้ไม่เอาตังค์ไปทำงานแล้วนะวันนี้
ทำไม
ไม่ทำไม ไม่อยากเอาตังค์ไป
ดีจัง
ดีปะ สัญญานะ
ไปขโมยตังค์เราไปเนี่ย
ขโมยอะไร โอ้ย แล้วจะมีขโมยที่ไหนไปขโมย เธอเก็บ
ปกติไม่เคยเอ่ยปากบอกว่าไม่เอาเงินไปทำงาน มีแต่จะรีดไถเราอย่างเดียวเลย เช็คเงินก่อน มันมีเหลือเท่าเดิม
<laughs> เท่าเดิมมันแหละ เราไม่ได้เอา เออ ไป
กลับมา
มา มา ยินดี ยินดี
โอ้ ไม่เอาเงินไปทำงาน
เออ
ขัดรองเท้าให้ด้วยความยินดี ยินดี
เออ ดีอะ
เออ
เอา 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 ที่หนึ่งอะ ที่หนึ่งอะ บอกเลย ดีครับ
โอ้โห เป็นพ่อบ้านดีเด่นนะเนี่ย ได้เลย
ของแท้นะ
สุดยอด
เอาให้เงาเลยอะ
ขอบคุณนะ
เงินนี่บ่ค่อยได้ใช้นะ เลยบ่อยากเอาไปนะ
บ่
แม่น บ่ค่อยได้ใช้ปานใดดอกเงิน
มันคือดีแท้ หาได้จากไสนี่
อ๋อ อยู่นี่เด้
นี่ มีเมียแล้วจ้า ต่อไป
มีเมียแล้ว มีเมียแล้ว
ถ้ามีคนถามว่าหมู่เท่โสดไหม ตอบว่า
จดทะเบียนแล้ว
เออ
อย่านะ
ตอบอย่างนี้เท่เลยนะ เออ เท่เลยนะ
มันก็ปกติก็กินนำกันนะ กับเขานะ เลยบ่ค่อยได้ใช้เงินปานใด มีเมียก็เลี้ยงเมียเลี้ยงดีนะ
คืออวยค่ะ แต่ว่ามัน
เดี๋ยวนะ
สุดยอดค่ะ ไป
มาในลุคแบบเขาบอกหวานๆ กันแน่
หรอ
ใช่ เขาบอกให้หวานกันด้วยไง
หวานด้วยการไม่ขอตังค์ด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ไม่ขอตังค์ด้วย เขาบอกหมู่เท่มีแต่ขอตังค์หมู่แอ๋ม
อ๋อ ถ่ายทุกวันอย่างนี้ได้ไหม
ได้
จะได้ไม่ต้องขอตังค์ทุกวัน
ได้
จริงปะ
ใช่ ดีอะ
เฮ้ย ไปแล้ว ทำงานแล้ว